กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไร่ค่ะ คุณยายไร่เพิ่นฝันว่าได้ไปเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ ฝันว่าได้ขุดเขียดสองคุค่ะบ่ฮู้ราคาขายเนาะค่ะ มีผู้เฒ่าคนหนึ่งค่ะ มาบอกคุณยายไร่ขาย ราคาละสิเป็นราคาเท่าไหร่ค่ะกะไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณยายไร่สามศูนย์ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณยายไร่สามศูนย์ค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายค่ะ มาพบคุณยายมาจะหาเขาพอดีเนาะคุณยายเนาะ
มาจะหาเขาตัว
ค่ะ คุณยายว่าคุณยายฝันโตวิดแม่นบ่คุณยาย
ก็ต่อตัวเมื่อคืนพันเมื่อคืนนี่ไปหาเขา
ค่ะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ
หา
กับความฝันของคุณยายค่ะ
ไปขุดอันนั้นไปหาเขาเนาะ
ค่ะ
เออ ไปหาเขาไปไปหาเขียดได้บาทนี่
ค่ะ
ไปหาเขียด ได้เขียดสองคู่เอออุ้ยคือได้หลายแท้เออ
ได้เขียดสองคู่ อืม
บาทนี้หาไปหาไปโอ้กูสิเศร้าหาเขาก่อนเว้ยไปหาขุดเขียดก่อนกระปูก็ได้กินแหละแม่นบ่ย่างแต่เขียด
ค่ะ
อืมไม่ใช่ว่าย่างแต่เขียดเศร้าหาเขาแล้วบาทนี่หาขุดเขียด ได้เขียดสองคู่มีแต่เขียดหมูไอ้ต่อยเลย
โอ้ ได้เต็มสองคู่เลยบ่ตายาย
โอ้ คอนมาตัวบาทนี่อืม
ค่ะ
เท่าหนึ่งโอ้คนว่าจะเฮ็ดจังไดล่ะกินแล้วคือได้หลายแท้เท่าหนึ่งว่าโอ้จักจักจังไดล่ะแม่ใหญ่เอ้ยขายซะเด้อเพิ่นว่า
เพิ่นเอิ้นถามบ่
เออเออขายซะเด้อกินบ่เบิดดอกมันหลายปานนี้เราว่า
ค่ะ
เออคือว่าล่ะแม่ใหญ่จักสิขายจังไดล่ะนี่เขาว่า
ค่ะ
อืมจักสิขายเขาเขาซื้อกันจังไดแม่ใหญ่เลยถาม
ค่ะ
ว้ายเพิ่นว่าเจ้าขายเจ้าสิขาดทุนได้คันเจ้าบ่ขายนี่ขายโลละแปดสิบซะเราว่าแม่ใหญ่นั่น
อ๋อเอาโลละแปดสิบเพิ่นว่า
เออเออโลละแปดสิบมันจังสิบ่ขาดทุนเราว่า
โอ้ ค่ะ
เออซั่นก็สิขายตัวมันหลายปานนี้กินเบิดบ่เฮาซ้ำเราอีแล้วบาทนี่อืมขายละเพิ่นว่าเจ้าขายอันนี้ขาดทุนได้คันเจ้าบ่นี่เพิ่นว่าเจ้าต้องขายแปดสิบนะเรา
อื มค่ะ เพิ่นบอก
เราเรายังนำอีกเลย
ต้องขายกิโลละแปดสิบจั่งซี้บ่
เออโลละแปดสิบแต่ว่าบ่ทันได้สั่งตะสอกตะสิ่งหยังดอก
อ๋อ แม่น แต่ว่าเพิ่นหั้น
บ่บ่ทันฮอดบ้านเนาะ
แต่เพิ่นย้ำ
เพิ่นย้ำอีกอืมขายโลละแปดสิบเราว่า
ค่ะ
อืมบัดนี้ย่างมาย่างมาบัดนี้บ่บ่พอหูกบแล้วบัดหูใหญ่จนว่าบ่หันขุดย่านงู
รู้กบก็พ้อ
หูกบก็พอบ่หันขุดมันหูใหญ่ย่านงู
อืม
อ้าแม่ใหญ่ตีว่าโอ้ย หู้ก็ศูนย์เลยกบก็เก้าเก้าศูนย์แม่ใหญ่ก็ว่ามักคือกันนะเก้าศูนย์นี่
อ๋อ ก็ตีเป็น เก้าศูนย์ คือกัน
แปดศูนย์เก้าศูนย์
โตที่คุณยายได้เขียดนั่น แต่ผู้เฒ่าเอิ้นถามเนาะ
เขียด เอิ้นถามมันก็ว่าตีเป็นเก้าแล้วแม่ใหญ่นั่น
เพราะว่าเป็นผู้เฒ่า
เออผู้เฒ่าเก้าเก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์ เพราะว่าเพิ่นว่าจั่งใดก็ให้ขาย
เออ
แปดสิบบาทเพิ่นว่าเนาะ
ขายแปดสิบมันจะบ่ขาดทุนเราว่า
อืมค่ะ ค่ะ
ก็สั่นตัวกินบ่เบิดดอกเราว่า
ค่ะ
เราบอกเฮากินบ่เบิดดอกเออหลายปันนี่เราต้องขาย
แต่ว่าเขียดมันก็สิน้ำหยัง
น้ำหยังล่ะ
คุณยาย
น้ำสี่บ่โอ้ยเขียด
เนาะ คิดว่า
สี่สองบ่
เนาะ ค่ะ
เออสี่สองสี่สามบ่วะเขียด
เขียดสองคู่ยังถือว่าคุณยาย
สองคู่
เพราะว่ามันสองคู่เนาะ
สองก็บอกว่าสองเลยพังคักๆเลยตัวนี้ความพัน
ค่ะ
แต่ว่าเขียดนี่ก็สิเป็นน้ำสี่บ่คุณยาย
นี่ นั่นแหละจะว่า
มันก็
สองบอกสองแล้ว
แต่ว่าเป็นสองคู่
คู่ เออมันสองคู่
ได้สองคู่ก็สี่สองสิบ่ยาย
สี่สองสี่สาม
เออกันไว้ซะเนาะ
เออ
สี่สามเนาะ
โอ้กันไว้เลยกันไว้เลย
อืม ค่ะ มาก็ยังมาฮอด ฮอด
พ่อหู้กบ
พ้อรูกบอยู่เนาะ
เออกบกับเก้าหู้กับศูนย์
ก็เป็น เก้าศูนย์จั่งซี้บ่
เก้าศูนย์
อ๋อค่ะ
กันไว้โหลดเก้าเก้าศูนย์กันโหลด
แต่ว่ามาเนี่ยก็มีแต่โชคเนาะมีแต่โชคได้กับได้
มีแต่โศกจังมาในมือนั้น เมื่อคืนมีแต่โศกกับโศกฝันแล้วมวนนะบาทอืม
ค่ะ ค่ะ
ตีสามตีสี่ตีหักเบิ่งข่าวจนหอดแจ้งบาทพันแล้วเด้
อืม
เพิ่นพันแล้ว เพิ่นเพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี่ได้
ค่ะ
พุ่นละทั้งแม่ใหญ่ไปเกี่ยวเขาพุ่นละเพิ่นมาบอกแม่ใหญ่นั่น
ค่ะ อืม
ฝันแล้วก็ลูกลูกแค่ลูกคิดว่าเลขที่เป็นตัวไหนตีตัวเลข
ตีตัวเลขเจ้าของแล้ว นับนิ้วมือสำนะ
นั่งนับนิ้วมือ
จนน่ะเออมันเป็นจังซั่นจังซี่แม่ใหญ่คิดว่า
ทบทวนบ่คุณยาย
ทบทวน หู้ก็ศูนย์อยู่แล้ว
อ๋อ
กบก็เก้าแม่ใหญ่ว่าว่าเก้าศูนย์บ่ เพราะว่าเขียดเพิ่นก็ตีราคาให้แล้วแปดสิบ โลละแปดสิบ
ให้ขายแปดสิบเพิ่นว่าเนาะ
อืมมันได้สองคู่
ผู้เฒ่าสิมาบอกกันจักหน้าเพิ่นบ่
ว้าแถวแถวนั่นล่ะเพิ่นอยู่แถวนั่นล่ะ
แถวคุณยายไปเกี่ยวข้าว
เออแถวนั่นล่ะบริเวณแถวนั่นล่ะ
คุณยายคิดว่าเป็นเจ้าที่เพิ่นบ่
เจ้าที่เจ้าที่ แม่ใหญ่ก็ได้บอกเด้ไปขอเขาขอน้ำยามกินเขากินน้ำแม่ใหญ่ก็เอาปูเอาปลาเพิ่นกินได้จังไดอันนี้เด้อ
จังกินก่อน
ก็สิผู้
เออ
ให้ให้เพิ่นกินก่อน
เก่านี่แหละเนาะ
ให้เพิ่นกินก่อน
คุณยายจึงกินที่หลัง
เออ ลูกสมรักษามือตีนเด้อกันมือกันตีนตัวละหาเกี่ยวบาดมือเนาะ
อืมค่ะ รักสมรักษาเนาะ
ค่ะ
เออเพิ่นก็รักษามันยังไม่เรียกมาฝันเว้ยฝันได้เขียดสองคู่ยังวะไปขุดเขียด
เจ้าที่เจ้าทาง อืม
บ่ขุดกับปูกับบ่ขุด
ค่ะ
เอาเขียดอยากกินเขียดแม่ใหญ่ว่าคิดว่า
อืม
ค่ะ
ก็ได้สมความความแม่ใหญ่บอกดี
เพราะว่าคุณยายคันฝันว่าได้นั่นได้นี่ คุณยายก็โชคเนาะ มีโชค
ค่ะ
โศกมาหันก็ถือว่าบ่เห็นบอกเขาถึงสิบเอ็ดสิบสอง
อืม
โอ้ยคุณยายก็ละเมออันหกสามผุน
ค่ะ
อืม คุณยายได้จัก
เลข
ก็เขา
ใบ
เก้า
เขาเขาบ้านเด็กที่คุณยายเนาะคุณยาย
เข้าบ้านเลขที่
ค่ะ
บ้านนี้ไม่ใช่อันตีอันเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม เลขเก้าไปเลขหกก็ได้แม่นบอกหกสาม
แม่นค่ะ
ค่ะ
ๆ
โอ้ยมันปึกมันหนาอย่างว่าไม่ใหญ่ก็ได้พันคิวอยู่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไหนไม่ใช่พันคิวอยู่ไหน
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ก็ให้เอฟซี
ศูนย์มหัน
พิจารณาเอาเนาะ
มันเข้าระบาดเลขที่
อืม ค่ะ ๆ
เออ
เข้าบ้านเลขที่คุณยายเลยเนาะ
เออเท่านี้ตัวความผัน
ค่ะ ค่ะ ได้กบได้ได้ได้เขียดว่ามันได้กบได้เขียดมาแล้วเพิ่นก็ยังมาตั้งราคาให้อยู่
ค่ะ
ตั้งราคาแปดสิบ
ค่ะก็เป็นเจ้าที่เพิ่นตั้งให้เนาะคุณยายเนาะ
ก็เจ้าที่เพิ่นน่ะคุณยายนั่นล่ะ
ค่ะ ได้หลายๆจนว่าสิกินบ่เบิด
กินบ่เบิดดอกเพิ่นว่า
คุณยายเอามาเรือนเลยบ่
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
อย่ามาเลยจังมาพ่อหู้กบ
ได้เอามาเรือนฮอดเรือนก็สำคัญบ้านเลขที่อีกเดะบาดนี้
เออมาฮอดเลย มาฮอดเฮือนเลยหูเมื่อเลยบาดมาฮอดเฮือนก็หูเมื่อเลย
ค่ะ
บ้านเลขที่ตัวใดเกาะคุณยาย
ค่ะ
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่ อืม
เขาอยู่บ่โอ้ยคันเขาเขาเขาสี่สองแล้ว
ค่ะก็ไปตรงกันกับความฝันของคุณยายสี่สองเนาะคุณยายเนาะ
หนึ่ง สองสี่
เออ
ค่ะ
สี่สองสี่สามแล้วกันไว้น่ะ
ตีเขียดเป็น ตีเขียดเป็นสี่ได้สองคู่เอาสองเข่า
เออ เออสองเข่า
ค่ะก็ไป
ค่ะ
ตรงกันกับบ้านเลขที่คุณยายเนาะตัดเอาหนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่สี่สองสองสี่ส่วนตัว
เอาไปตัดเล่นเนาะคุณยายเนาะ
ตัดเลนเอาลงม้วนนี่
ค่ะ
คุณยายพันขิวอยู่ติแปลบ่เป็นยังวะยังว่าอยากให้แปลซอยกัน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ก็เบิดเท่านี้ตัว
ก็มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
มันก็แจ้งเออมันมีซ้ำนี่ตัวมันแจ้งแพงแล้ว
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน
พันก็ พันก็หูเมื่อเลยก็เบิ่งข่าวเลยฮอดแจ้ง
ค่ะ แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะตัวเลขของคุณยายไร่สามศูนย์เนาะค่ะ ตัวเลขของคุณยายไร่สามศูนย์ค่ะเก้าแปดศูนย์เนาะค่ะเก้าแปดศูนย์คุณยายไร่เพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าได้ไปขุดเขียดได้สองคู่เนาะค่ะ ไปพ่อผู้เฒ่าค่ะ เพิ่นบอกให้ขายเนาะค่ะเพิ่นว่ากินบ่เบิดเพิ่นบอกให้ขายค่ะ ขายโลละแปดสิบบาทเนาะค่ะ คุณยายไร่ตีผู้เฒ่าเขาเป็นเก้าค่ะเก้าแปดศูนย์เนาะค่ะ ผู้เฒ่าบอกให้ขายโลละแปดสิบบาทค่ะเก้าแปดศูนย์ค่ะเลขของคุณยายไร่ค่ะสี่สองสี่สามเลขของคุณยายไร่ค่ะเพิ่นตีเขียดเป็นสี่เนาะค่ะคู่สองเพิ่นเอาสองเข่าค่ะเพิ่นกันสี่สามเนาะค่ะ บ้านเลขที่ของคุณยายไร่ที่เอาเขียดเข้ามาค่ะหนึ่งสองสี่เนาะค่ะ วันที่สองมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกแปดเนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานค่ะมีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โชคโชคหมานหมานลำลำด้วยด้วยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของคุณยายไร่สามศูนย์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ